เป็นไรอ่ะ หาอะไร อยู่ในแก้วแหละดีแล้ว สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้hog badger พาทุกคนมาดูสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ ซึ่งอันสัตว์เลี้ยงชนิดแรกที่จะพาทุกคนมาดูก็เป็นกระรอกจิ๋วนะ ก็เคยลงมาประมาณหลาย 4-5 คลิปแล้วแหละ ตอนนี้เรามาดูวิธีการทำความสะอาดกรงแล้วก็ให้อาหารมันนะ ไปรับชมกันเลย อากิระ เป็นไงบ้าง หมกลุบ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  อากิระ นะ อากิระ ดูหูนะสังเกตดูหูเลย หูเลย รับเสียงได้รอบทิศทางเลย หูดีแน่นอน อากิระจำเสียงได้ไหมนี่ อากิระ วัย2 เดือนกว่าๆนะทุกคน อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมา อย่าเพิ่งออกมา ชัดมากเลยนะ กระรอกจิ๋ว อากิระอย่าออกมา อย่าออกมาปะ เอ้ยแต่งตัวโชว์เลย เอาไปไหนอ่ะไปไหน ไปไม่ได้ ไปไหนข้างนอกอันตราย อยู่ในแก้ว <laughs> ฝุ่นขี้เลื่อยเยอะมากเลยทุกคน ดูนางไม่ค่อย เครียดเท่าไหร่มันค่อนข้างจะเชื่องกว่าทุกตัวเลยนะตัวนี้ เพราะว่าหนูเกิดที่นี่ ต้องเจอแสงนิดๆนะถึงมันจะชัด ดูทุกคนอากิระของเรา ออกมากินเร็วมากเลย นางน่าจะหิวอะดู ออกมากินเงาะ อากิระหิวเหรอ ข้างล่างพ่อมันก็ออกมานะทุกคน อันนี้คือ พ่อมันนะตัวอ้วนตุ๊บเลยดู มอง อากิระเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว โอ้วิ่งเข้าไปแล้วหิวก็หิวอะมากวนอยู่ได้ อันนี้พ่อมันนะ พ่อกับลูกก็จะคือกันแล้วนะ หิวแล้วก็ จะออกมากินเร็วกว่าแม่มันแล้วก็ตัวเมียอีกตัวนะ จะออกมาเร็วมาก อาหารวันนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทาเงาะแล้วก็มะละกอเมล็ดธัญพืช เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะค่อยเปลี่ยนให้เป็นกล้วยน้ำว้านะทุกคน กล้วยน้ำว้าวันนี้ยังไม่งอมดีก็เลยไม่ได้ให้มัน แต่ซื้อมาเตรียมไว้แล้วล่ะหวีหนึ่ง กินได้ประมาณ3วันแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้มันอีก นี่ก็เป็นช่วงกลางคืนของพ่อพันธุ์กระรอกจิ๋วนะทุกคน จะวิ่งแบบนี้ไม่อยู่นิ่งเลยนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆวิ่งแบบตีลังกาอยู่แบบนี้นะ ซนมากๆทั้งคืนอ่ะ อันนี้เราเปิดไฟแล้วก็ถ่ายมัน มันก็ไม่กลัววิ่งอยู่แบบนี้นะทุกคน จึงตังโครมคามโครมคามอย่างนี้ทั้งคืนเลย บ้าพลังมากๆ มันก็เป็นนิสัยของมันนะทุกคนที่มันจะแบบกระโดดโลดเต้นชอบเล่นกายกรรมอะไรอย่างนี้นะ เป็นนิสัยของมัน เจ้ากระรอกจิ๋วนี่เลย นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาทำความสะอาดให้เจ้ากระรอกจิ๋วตัวน้อย2ตัวนะ ล้างทำความสะอาดกรงแล้วก็ถาดใส่อาหารนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะผึ่งลมไว้สักพักแล้วก็มาเช็ดให้แห้งสนิทนะทุกคน เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นจะ ทำให้เกิดเชื้อราได้นั่นเอง แล้วก็ใส่ขี้เลื่อยลงไปพอประมาณ ใส่ขี้เลื่อยเสร็จแล้วเราก็จะวางอุปกรณ์แก้วสำหรับให้มันนอน ที่เราล้างไว้สะอาดเช็ดแห้งแล้ว แล้วก็ติดอุปกรณ์ต่างๆในกรงนะทุกคน อาหารในวันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า แล้วก็ จิ้งหรีด แล้วก็เมล็ดธัญพืชต่างๆนะทุกคน วางเตรียมไว้ให้เด็กๆจิ๋ว2ตัวกันเลย เสร็จเรียบร้อย เราก็นำเจ้าจิ๋ว มาใส่กล่องนะทุกคน มันก็จะแบบ ตัวนี้มันจะเชื่องมากๆนะ มันไม่ค่อยหนีออกมาเท่าไหร่ ตัวเมียเราได้เอาใส่ไว้แล้ว ตัวเมียจะ ค่อนข้างจะตื่นกว่าตัวผู้เยอะเลยนะทุกคน ดูเข้ามาอยู่ในแก้วแล้ว ตอนจับไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามันมีโอกาสหลุดง่ายมากๆ ตอนนี้เคยหลุดไปครั้งนึงแล้วหาแทบตายกว่าจะเจอนะทุกคน ก็เลยเป็นบทเรียนว่าเราจะไม่ประมาทอีก ไม่ให้มันหลุดอีกอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นการเตรียม เปลี่ยนขี้เลื่อยให้กระรอกจิ๋ว แล้วก็ทำความสะอาดกรงให้เจ้ากระรอกจิ๋วนะทุกคน เสร็จเรียบร้อย เข้าไปนอนในแก้วที่ว่าทำความสะอาด แล้วก็จะดีหน่อยนึง มันไม่มีกลิ่นมากนะทุกคน มีกล้วยอย่างเดียวเป็นอาหารเปียกให้มันวันนี้ ซึ่งกล้วยน้ำว้านี่ก็ มีประโยชน์มากที่สุดแล้วใน อันดับผลไม้ต่างๆที่มันจะต้องกินนะ น่าจะหิวแล้วแหละ หิวเปล่า แอนต้าหิวเปล่า ไม่กล้ากินนะทุกคน ฮะ ก็ ทุกคนเราพามาดู กรงของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กระรอกจิ๋วของเรานะ ตัวผู้มันจะอยู่ใน ขวดดินเผาตัวเดียวนะ ส่วนตัวเมียจะนอนอยู่ข้างๆ มันจะไม่อยู่ด้วยกันนะทุกคน ดูนอนอยู่ตัวเดียวในขวดใหญ่เกินไปแล้ว มันก็จะพาอาหารไปกิน ในโหลในโถนี้นะ เขาเอาไว้ให้ตัวเมียคลอดนะไปอยู่ตัวเดียวเฉย ตัวนี้ กรงของไอ้เจ้าสองตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนขี้เลื่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนให้ เหมือนเจ้าเด็กๆนะ เพราะว่ากลิ่นจะเริ่มมีกลิ่นฉี่ของมันแล้ว แสบตา และนี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวของเรานะทุกคน เป็นนกคอกคาเทลที่ฉลาดที่สุดในโลก <laughs> สามารถเปิดกรงเองได้ แล้วก็ทำได้อีกหลายอย่างนะทุกคน ขันเป็นไก่ก็ได้ด้วย ขู่เป็นงูเห่าก็ได้ ฉกได้ด้วยนี่ นั่นน่ะ <laughs> มันฉลาดมากจริงนะทุกคน เวลาผิวปากมันก็จะกูแบบ ทักทายแบบ กูตอบอะนะ เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน จะผิวปากแล้วให้มัน ดูว่ามันมีปฏิกิริยายังไงนะ อ้าวไม่ร้องล่ะ <laughs> เอ้ยอย่างนี้ไม่ร้อง ร้องสิ ทองสุข ดู ดื้อมาก เฮ้ย ทองสุข มานี่มา มาเร็ว มา อันนี้มา นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะทุกคน ที่อยู่ภายในห้อง ถ้าเราดูแลใส่ใจมัน ในเรื่องกลิ่น เรื่องสุขอนามัยต่างๆ มันก็จะไม่เหม็นไม่อะไรนะทุกคน แล้วเราก็ให้ความรัก ให้ความสนใจอะไรกับมัน มันก็จะแบบน่ารักกับเรานะทุกคน สำหรับคลิปชมสัตว์เลี้ยงของเราก็มีประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้hog badger ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บาย